สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ในหัวข้อเทคโนโลยีการอาหารเรื่อง สารยับยั้งความเป็นสีน้ำตาลในแอปเปิลจากธรรมชาติ
โครงงานของพวกเราจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะละลายน้ำตาลสิบกรัมกับน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะได้สารละลายน้ำตาลนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะเราจะละลายเกลือห้ากรัมนะคะกับน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะได้สารละลายเกลือค่ะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ ผสมน้ำมะนาว ยี่สิบ มิลลิลิตร กับน้ำสะอาด ยี่สิบ มิลลิลิตร จะได้เป็นสารละลายน้ำมะนาวค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำแอปเปิลนะคะไปล้างให้สะอาดและหั่นเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกันนะคะ
เมื่อเราหั่นแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำแอปเปิลชิ้นที่หนึ่งมาทาสารละลายน้ำตาลค่ะ และนำแอปเปิลชิ้นที่สองนะคะ มาทาสารละลายเกลือค่ะ และแอปเปิลชิ้นที่สามนะคะ เราจะเอามาทาด้วยสารละลายน้ำมะนาวค่ะ และแอปเปิลชิ้นสุดท้ายนะคะ เราจะทิ้งไว้โดยไม่ทาสารละลายใดๆ และจับเวลา ห้า นาทีเพื่อบันทึกผลค่ะ
Five minutes later.
เมื่อครบเวลา ห้า นาทีนะคะ เราจะสังเกตตัวแอปเปิลนะคะ และบันทึกผลค่ะ เป็นการบันทึกผลครั้งที่หนึ่งค่ะ
และเราจะรอต่อไปอีก ห้า นาทีนะคะ เพื่อรอการบันทึกผลครั้งที่ สอง ค่ะ
Five minutes later.
ค่ะ เมื่อครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะสังเกตและบันทึกผลเป็นครั้งที่สองนะคะ
จากการทดลองนะคะ สรุปได้ว่าน้ำมะนาวมีความสามารถในการยับยั้งการเกิดสีน้ำตาลของแอปเปิลได้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งสามารถนำหลักการนี้นะคะ ไปใช้กับเทคโนโลยีการอาหาร โดยอาจนำสารจากน้ำมะนาวนะคะ ไปเป็นส่วนประกอบของการทำสารเคลือบผลไม้ค่ะ เพื่อช่วยคงสภาพสีและคุณภาพของผลไม้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ